แม่แพ้วสิพามากินข้าวนอกบ้านที่มากินต้มมาม่า <laughs> ต้มมาม่าอร่อย รสต้นตำรับรสดั้งเดิมไวๆบ่แม่นมาม่าได้ไวๆบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไม่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อแต่ว่าเขาก็กินมาตั้งแต่เกิดพุ่นละไข่ แล้วก็มีลูกชิ้นด้วยลูกชิ้นเราอยู่ไหนพี่ ลูกชิ้นอยู่ที่รถเหรอ เออเอาลูกชิ้นมาลูกชิ้นอยู่ที่รถมอเตอร์ไซค์เอาลูกชิ้นมาด้วย ก่อนอื่นแม่แพ้วสิดังไฟ เออฟืนเขาก็มีละนี่เศษฟืนสิมาดังไฟ ดังไฟก่อนจ้าดังไฟข้างหม้อก่อน ระวังรอไฟให้มันติดให้มันไฟมันแดงสิพาไปเก็บผักบุ้ง นี่ ผักบุ้งเขา ขาวขาวอวบๆนี่ นี่ อืม ตั้งหม้อตั้งหม้อ ให้เอียง โอ้ผักบุ้งกับอวบ อวบผู้ผู้ไปเก็บอีหลีเด้ผักบุ้งก็ได้พุ่นน่ะ ผักบุ้ง งาม หม้อใกล้เดือดไปพี่
เกิดแล้ว
เดือดแล้ววะ
อืม
เดือดแล้วลูกชิ้นลงเออ ล้างก่อนเด้อ เอาผักใส่ลงเนาะพี่เนาะ
ใส่เลย
ใส่เลยปะ ผักใส่ เออ ผักบุ้ง เก็บมาจากทุ่งนาเขานี่แหละ นี่ เอาไข่ลง เห็นหงยืนมา ไข่ลง หนึ่ง สอง สาม จะแซ่บบ่พี่น้อง อืม อ่ามาม่าลง อืมหอมดิพี่น้องเอ้ย หอมจังเลยอ่ะ อืม อืม โอ้เป็นแซ่บขนาดเลยพี่หอมหอมไหม หอมมากเลย โอเค มาละจ้า หนึ่งสองสาม มาละพี่เวบ
มาแล้ว มามาฮ้อนๆไว้
อ่ะ พี่ลองค้นดูพี่ลองชิมดู ใส่อันนั้นอยู่บ่อ่ะสองมือ ใส่น้ำปลาอีกบ่ ใส่จังหน่อยก่อน อย่าฟ้าใส่หลาย เอา เติมพี่ มาเด้อพี่น้องวันนี้แล้วละ เออไฟโซลาร์เซลล์ก็ติดพอดี อืมหอมเว้ย บรรยากาศสุดยอด อืมพี่อยากไปข้างในอีกหน่อยนึง อืม อืม เค็มปะพอดีปะ พอดีปะ เอาแล้ว อืม ลูกชิ้นลูกชิ้น อ๋อห้องห้องห้อง ห้องกับบอก เฮ้ย ไม่เอาเอาเนี่ยจะเอานี่เอา อืมอืม มาเด้อพี่น้องเด้อ ลูกชิ้นเนื้อ อืม ครับ
ฮ้อน
อืมครับครับ
มันตกอากาศมันเย็น
แมม อากาศเย็น ปีนี้มันสิหนาวอยู่เพราะว่าฝนดี ฝนฝนตกดีมันจะอากาศหนาวเบิ่งนู้นให้ไปเบิ่งมั่งไฟพญานาคปีเนี่ยสิหนาวบ่ จะได้เตรียมใส่ขนยาวไปน้ำบ่ แต่ว่าเตรียมไปก็ดีเพื่อหนาวแม่นบ่ล่ะ ปีล่าสุดไปเบิ่งปี ปีเดียววะ ปีหกหนึ่งมั้ง ปีหกหนึ่ง ป้าหญิงถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเดือนไหนปีใด ปีหกหนึ่ง หกสองปีหกสอง ปีหกสองไปดูครั้งสุดท้ายคือปีหกสอง หกหนึ่งหรือหกสองหกสองเลยเว้ย อากาศบ่หนาว อากาศบ่หนาวอากาศร้อนแต่ว่า บัดนี้ค่ำมาฝนตก คนหลายหลายบัดนี้ฝนตกมาบักแห้งเลยคนละหนีเพิบเลย อืม อืม ครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวแลงอยู่ทุ่งนา อืม สดน้ำ ครับหลาย ผักบุ้งกะหวานเปื่อยกำลังดี ผักบุ้งสดๆปลอดสารพิษ ปลอดสารพิษ มันขึ้นเองตามธรรมชาติ อืมฮะ อืม คักเนาะ ครับ อืม อืม เย็นสบาย เย็นสบายดีขนาดพี่น้องนะ ผักบุ้งกับหวานเนาะพี่เนาะ หวานเดียว เมื่อหนาเมื่อหนาเก็บมาหนึ่งหนึ่งกระป่าก็นะ หนึ่งปลา หนึ่งผักบุ้ง จำแก้วบักเล่นมาเดียว แซ่บ อืมแซ่บ อืม สุดยอดเลย อืมแซ่บบ่แซ่บ แซ่บ แซ่บบ่ แซ่บ มันแซ่บน้ำบรรยากาศน้ำ แซ่บเขาได้กินผักสดน้ำ กินแบบสบายใจเลย กินแบบมีความสุข ปีใหม่เขามากางเต็นท์ กางเต็นท์ รอบกองไฟ ลุงน้อยสิเฮ็ดไก่อบฟางสู่กินเกี่ยวเข่าก่อน เนี่ย นะเข่างามๆเนี่ย เนี่ยทั้งข้างเขานี่ทั้งข้างเขาแน่ทั้งหลังเขาแน่เนี่ย แมนเบิดละเนี่ย มาลำลึกถึงบรรยากาศตอนสมัยเป็นเด็กน้อย อยู่บ้านกองฟาง กองฟางกองฟางที่เขาเกี่ยวเขาแล้วเอามาเฮ็ดตูบน้อย มาเฮ็ดบ้านนอน อืม หวานผัก ครับ อืม โอ้ เขาเขากินเก่งฮะสองคนผมเมียเขา คุณพ่อสมัยเป็นเด็กน้อยต้มมาม่าใส่ข้าวเหนียวพร้อมเด้อ ด้านบ่อิ่ม กินหลายเด้เขาเป็นเด็กน้อยเนาะ เอาข้าวเหนียวใส่พร้อมเด้ ใส่น้ำเอาหลายได้จักหน่อย เอาข้าวเหนียวใส่ แล้วน้ำบ่
อืม
อิ่มบ่
เห็นไหม
ยังบ่อิ่มแล้วไปเอาน้ำ อู้ ลมหนาวลมมาวะน่ะ ลมเย็น
สำหรับคลิปนี้
<laughs> อำลาแล้วบ่
อืมมันลาแล้ว
อำลาพาจากคนอิ่มแล้วเพื่ออยากอำลา เอาว่าดูปิดคลิปดูปิดดูปิดรายการดู ปิดรายการ
สำหรับคลิปนี้ แม่แพ้วทำกินกับ ขอลาพ่อแม่พี่น้อง แต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเอาไว้คลิปหน้านะครับเฮาสิมาเฮ็ดหยังแซ่บๆสู่เพียงพี่น้อง นะครับ สู้กันกินเนาะแซ่บๆอีกเทื่อนึงคอยติดตามแม่แพ้วนะครับกดไลค์ กดติดตามให้น้ำแน่เด้อครับผม
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีบสุขสุขคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ
ครับ